สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสัมมปิอีสานนะครับ มีหลายเรื่องหลายราวของชาวอีสานบ้านเฮานะครับมื้อนี้ก็อยู่คอกงัวคือเก่านะครับ อยู่คอกงัว บางมื้อนี้สิพาพี่น้องมา เฮ็ดรางใส่อาหารงัวนะครับ เบิ่งในคลิปเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นตาเฮ็ดง่ายอยู่มาลองเบิ่งนะครับ จากยางรถที่เฮาบ่ได้ใส่นะครับ ทิ้งไว้ก็เป็นหม่องยุงลายซื่อๆครับ นี่นะครับคือยางที่บ่ได้ใส่นะครับ ทิ้งไว้ซื่อๆนะครับ ยางบ่ได้ใส่ ทิ้งไว้บ่เป็นประโยชน์นะครับมื้อนี้เรามาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ ปาดหัวมาเขียนก่อนนะครับ โอ้มันตรงกันนี่หูจับ มันตรงกัน เขียนเข้ากับปาดเลย อันนี้มีดอันนี้เป็นมีดทำครัวธรรมดานะครับ อันนี้ผมเอามาแต่งเอาซื่อให้มันแหลมแล้วมันสิน่าจะปาดง่ายขึ้นว่าผู้มีก็ใส่มีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับ
ร้านค้า พอบอกอดสา เอาก่อน บ้านเฮามันฮ้อน
เอาไปแล้วครับพี่น้องวันนี้ขาม ได้ขาแล้วครับ วันนี้เขาเคยมากลับยาง ปิ่นยางครับ เป็นว่าแถว สำรองเน็ก ที่นี่เราก็ดึงขึ้นนะครับลองมือที่ใดที่เพิ่นบ่ ผู้ลางคนมันก็ใส่เครื่องมือพิเศษนะครับ ลองสำรองครับ นี่เข้าไปกันนะแล้วดึงใส่ มันก็เหยียบไว้ ก็เหยียบกลาง ดึงใส่ ขาใส่เหยียบ ขาใส่เหยียบขอบไปนะครับ เน็กลงไปเลย ดึงใส่น้ำเนาะ นี่ครับไป ได้แล้วขั้นตอนนี้มันยากเขาจะว่า มาลองมึง เขาเหยียบสิ เหยียบไปนะครับ ดึงหนีเด้อ ดึงพร้อมไหม อึ๊บ นะ ได้แล้วครับ นี่ ใส่ขา ใส่ขาก็สิใส่แฮงหน่อย เฮาเฮ็ดบ่หลายเฮาก็ใส่ขาก็ได้ แต่ว่าออกแฮงหน่อยนะครับ สำหรับพื้นมันนี่เฮาก็ใส่ยางแผ่น ก็จะเฮ็ดบางคนรถดำ รถ 10 ล้อนะครับ การที่ไปปลูกของใหม่ก็คือเอาสิไปเลยๆ แล้วปลูกต้นไม้ แต่ผู้สิไปใส่อาหารงัวก็ใส่พื้น ตอกตะปู เดี๋ยววิธีการสิเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ